เจเรมี่ ฟริมปง หลายคนก็มีคำถามมากมายนะครับ ว่านักเตะคนนี้เก่งจริงหรือเปล่า แต่ถ้าหากใครได้ติดตามลีกเก่าที่เขาเล่นมานานก็จะรู้นะครับ ว่านักเตะคนนี้มีความสามารถมากมายจริงๆ หลายคนถึงกับให้ขนานนามว่าเขาคือเมสซี่แห่งกองหลัง ไม่ว่าจะเล่นปีก เล่นกลาง เล่นเป็นแบ็คได้นี่แหละครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องจริง ๆ ไม่ว่าจะเล่นตรงไหนก็เล่นได้นะครับสำหรับใครที่ได้ดูแต่พรีเมียร์ลีกก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่านักเตะคนนี้เก่งยังไงจะแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้หรือเปล่า นี่คือคำถามมากมายนะครับ เขานั้นจะมาทดแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้จริง ๆ เหรอ ที่เทรนต์ได้กลายเป็นนักเตะของราชันชุดขาวไปแล้วครับ หลายคนจึงอยากหาตัวแทนมาแทนเทรนต์นั่นเองครับ จริงๆ แล้วเจเรมี่ก็ดังในลีกอื่นมานานพอสมควรแล้วครับ หลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ เพราะเขาดังในลีกนั้นจริง ๆ หลายคนจึงชอบมากๆครับ หากใครได้ติดตามจริง ๆ จะรู้ได้ว่านักเตะคนนี้มีความแข็งแกร่งและความเร็วมากๆ แถมยังวิ่งได้ดุดันอีกต่างหาก เล่นได้หลายตำแหน่งมากๆ ถือว่าเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลที่จะได้มาอยู่กับลิเวอร์พูลในชุดนี้ แทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์บางคนก็บอกว่าอาจจะดีกว่าเทรนต์ด้วยซ้ำเพราะเขามีความแข็งแกร่งในเกมรับนี่แหละครับ จะเป็นนักเตะที่มาช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์มากขึ้นครับ